สวัสดีครับ มื้อนี้กลับมาพบกับอีสานฮักถิ่นอีกแล้วเนาะครับเนาะ มื้อนี้ผมพามาหาใส่บ่วงหนูครับ ข้าวเขาเจ้าก็พอเกี่ยวแล้ว เหลืองหมดแล้วครับ อันนี้เขาเจ้าเกี่ยวข้าวหนีน้ำ มาถิ่มไว้ข้างหนทางครับ ข้างคันแทนา เอ้า ยังมีปลาเสยอยู่ตัวนี้ ปุ๊บปับปุ๊บปับอยู่ในน้ำพุ้นนะ หมายมื้อนี้หมายข้างถนนใหญ่ครับ อยู่ใกล้ๆ บ้านนี่ละ อันนั้นก็เป็น อบต. บ้านผมครับ องค์การบริหารส่วนตำบล หากินไกลบ้านเนี่ยนะครับ ไผบอกเลิกงานค่ำ ไปไกลก็บ่ได้ เมื่อวานก็ได้ตัวหนึ่ง แต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับ ฟ้าวหลาย ฟ้าวยามหลาย นี่ครับ สภาพหมายข้างถนนใหญ่ ทุกปีก็แห้งเลยเด้ครับ แห้งแล้วก็บ่แม่นสภาพนี้นะ ปีนี้ฝนดีคัก พุ้นนะ ข้าวสิได้เกี่ยวแต่ยังมีน้ำอยู่ ความนาโคก บ่ได้ใกล้ห้วยหรือว่าใกล้แม่น้ำใหญ่ๆ จักหม่อง เอ้า โอเคครับ ค่ำแล้ว เดี๋ยวผมไปหาใส่บ่วงก่อน บ่วงหนูมื้อนี้ก็ดัดแปลงใหม่ นี่ครับ อันซุมอันเก่าล่ะ ดัดแปลงแนวจับบ่วงใหม่เป็น เอายางฮัดไว้ เห็นบ่ล่ะ นี่ครับ 30 หลัง อ่ะ ไปใส่บ่วงครับ บัดนี้ มาครับ บัดนี้มาเบิ่งบรรยากาศยามบ่วงตอนเช้าอะครับ <coughs> ออกมาใส่บ่วงไว้เมื่อวานนี้ ประมาณบ่ถึง 20 หรอกครับ 10 กว่าหลัง โอ้ย บรรยากาศยามบ่วงตอนเช้าๆ หมานหรือบ่หมานครับ แต่ว่าคือเงียบแท้ โอ้ย เป็นตาหมานบ่ล่ะครับ มื้อนี้เงียบปานนี้ ใส่หลังแรกนะ หลังแรกก็นี่ครับ ยังเงียบ บ่ถืก <coughs> ฝั่งนี้ใส่แช่ไว้กันนะ จักมื้อสองมื้อกันนะ หลังที่สองที่สามก็ยังบ่ถืกครับ บ่กู้ครับ บ่กู้ ใส่ไปซะก่อน ยังบ่ถืก ย่างยากอยู่ครับ เขาเจ้าบ่ทันได้เกี่ยวข้าวออกอยู่ เออ บ่ออกครับหนูรอนี่ <coughs> ยังเหมือนเดิม ใส่ไปในไฮ่นากะบ่ลั่นครับ เดี๋ยวข้ามไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งครับ เบิ่งบรรยากาศตอนเช้า บรรยากาศดีดีครับ หมู่มื้อนี้ <coughs> ใส่ไปใส่ไหนก็ลืมหมดแล้วเด้ ว่ามันหมายไว้อยู่นะ ฮอยหนูขวดหากินอยู่ครับนั่น แสดงว่าหนูออกอยู่ แต่ว่ามันบ่มีคลองไป เอ๊ะ ผมว่าผมใส่ไปอยู่นะ ใส่ไปไสวะ อ๋อ นี่ ใส่ไปหม่องนี้บ่ หลังแรกครับ บ่มีหนูมา ขอดไว้ก็ขอดน้อยๆ หนึ่งนี่ หลังที่สอง ยังเงียบครับ หมายก็เป็นตาเหลียวบ่เห็นอีหลีเด้เดี๋ยวนี้ หมายน้อยๆ หนึ่ง <laughs> หมายน้อยแฮง สองหลังผ่านไปครับ ยังเงียบ เป็นตาคือบ่ล่ะครับ ดอกที่สามก็เงียบ กู้เลย ดอกที่สี่ก็เงียบครับ เอา บ่เป็นตาคือแต่ละมื้อนี่ สาม หลังที่สี่ก็เงียบ แต่ว่าฮอยหมามาข่วนฮูกวนมันคักอยู่ครับ มันก็เลย จักบ่เป็นตาออกนำหมาข่วนฮูนี่เบิดบ่จัก เอา เดี๋ยวย่างเลาะหาก่อนครับ ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งครับ ฝั่งนี้ก็ข้าวเขาเจ้าก็พอเกี่ยวละ ฝั่งนี้ใส่ไปในไฮ่นาครับ ใส่ไปในไฮ่นาหม่องมันสิข้ามทางมา ลงไฮ่นาหากินบ่ จักใส่ไปไสแหน่นะ บัดนี้ลืมคาวบ่ล่ะ โอ้ อันนี้ครับ เห็นแล้ว ตายคอหล่อ เพิ่งตายบ่ จั่งใดนี่ ฮะ หลังนี้มีผลงานแล้วครับ แต่ว่าตาย เลือดออก โอ้ย ตัวใหญ่ครับ หนึ่งผลงานเพลง ใส่ดักไว้ในไฮ่นาครับ จั่งถืก มาละ แข็งกีดีเลย นายถืกแต่เมื่อคืนนี่ครับ ตายเลย ใส่ไปไสแน่ล่ะบัดนี้ คือจั่งได้ไปเห็นบ่วงอยู่หั่น หนึ่ง สอง หลังนี้บ่ถืกครับ หลังนี้ก็บ่ถืก สงสัยสิบ่ถืกอยู่หั่น <coughs> สี่หลัง ว่ามันใส่ไปห้าหลัง เอ้า ก็ถือว่ายังหมานอยู่ครับ <coughs> นึกว่าสิบ่หมานแล้วเนาะ แข็งกีดีเลย ฮอยเพิ่นออกมากินข้าวเมื่อคืนนี่ เอา โอเคครับ <coughs> เดี๋ยวเลาะไปจุดที่ 2 ที่ 3 ก่อน เดี๋ยวสรุปผลงานเลยครับ ยามบ่วงมื้อนี้ถือว่าโอเคอยู่ครับ ใส่บ่วง 18 หลัง แต่ว่ากู้มาสี่หลังครับ ใส่ต่อไว้อีก 14 ครับ ก็ได้หนูมาตัวหนึ่ง หนูพุกใหญ่ครับ ว่าโอเคอยู่แล้วครับ ไปเฮ็ด คือตายไวแท้พวกนี้ สงสัยบ่วงฮัดคอมันคัก ตัวนี้สิไปปิ้งครับ อ่อมมาหลายมื้อแล้ว เอา โอเคครับ ถือว่าประสบความสำเร็จ มาหาใส่บ่วงมื้อนี้ถือว่าหมานอยู่ครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ ครับ สำหรับคลิปต่อไปสิไปหาใส่บ่วงอยู่ไส เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งใหม่นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ กลับบ้านกันครับ สวัสดีครับ